สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับลูกหมูเพชรยนต์อีกเช่นเคย เจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของบริษัทเพชรยนต์รถมือสองนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะ ลูกหมูพามาอัปเดตสต็อกรถ Toyota Corolla Altis นั่นเองนะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะ อยากมาชมรถด้วยตัวเอง อยากมาทดลองขับนะคะ สามารถติดต่อหาลูกหมูได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0930698581 นะคะ ที่เรียงรายกันอยู่ตรงนี้บอกเลยว่าเป็นคลัง Altis นะคะ ที่เยอะที่สุดในย่านมีนบุรีเลยนะรถหน่วยงานทุกคันค่ะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางมานะคะ ประวัติศูนย์แท้100%ค่ะพี่ รถทุกคันของเรานะคะ การันตีให้เลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีเป็นเครื่องตัดต่อแน่นอนนะคะ ไว้ใจได้เลยนะคะ ซื้อรถกับลูกหมูนะคะ มีแถมประกันเครื่องเกียร์ซ่อมศูนย์ให้ 1 ปีหรือ 20,000 โลนะคะ ได้โปรโมชั่นหลังการขายเหมือนป้ายแดงเลยนะคะ แถมนะคะ วันรับรถลูกหมูมีน้ำมันให้ด้วยนะคะ เป็นเงินสด 2,000 บาท พร้อมประกันฉุกเฉินอีก 1 ปี มูลค่า 8,999 บาท คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ maintenance รถนะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะ แล้วก็เก็บงานเก็บสี สปาเบาะฆ่าเชื้อภายในให้เรียบร้อยใหม่เอี่ยมเลยนะคะ พี่ๆเอารถไปเอาไปใช้งานได้เลยค่ะพี่ไม่ต้องเอาไปทำอะไรแล้วถึงระยะ แล้วค่อยไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องได้ตามปกติเลยค่ะพี่บอกเลยว่าลูกหมูดูแลอย่างดีเลยนะคะ สนใจนะคะคันไหนเป็นพิเศษนะคะ สามารถแคปรูปแล้วทักไลน์มาได้เลยนะคะ add ไลน์มาหรือโทรมาก็ได้นะคะ ที่เบอร์ 0930698581 นะคะ ลูกหมูยินดีให้บริการค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้นะคะก็จะพามาดูนะคะคลัง Altis นะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ นี่ทั้งแถบเลยนะพี่ๆนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คันแรกเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นตัว Toyota Altis 1.6G รถปี 19 นะคะ คันนี้นะคะเป็นสีเทาดำนะคะ เป็นสีเทาดำหรือสี navy blue นั่นเองนะคะ เป็นสีที่หายากมากๆบนท้องถนนแล้วนะคะ ไฟหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นไฟหน้าฮาโลเจนนะคะ มีไฟ daytime ไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ สวยงามมากๆนะคะ ล้อนะคะ เป็นล้อแม็กอลลอยเดิมนะคะ ปัดเงา two-tone นะคะ ได้ยางของ Dunlop ด้วย คันนี้ได้ยางปี 22 นะคะ เป็นแม็กอลลอยเดิมโรงงานแท้แน่นอนนะคะ การันตีให้ว่ารถทุกคันของเรานะคะ ไม่มีนะ ไม่มีรถชนรถจมน้ำมาแน่นอนนะคะ ภายใน ของคันนี้นะคะ ก็จะได้ในส่วนของเบาะหนังสีครีมแบบนี้เลย นะคะ ได้เบาะหนังสีครีมแบบนี้ ได้ปุ่ม push start กุญแจ keyless นะคะพวงมาลัยได้multifunction ค่ะพี่ ตรงนี้นะคะสามารถฟัง FM AM เชื่อมต่อมือถือได้นะคะ USB ได้ CD ได้บลูทูธได้ด้วยนะคะ แอร์หมุนใช้งานง่ายๆ มี power outlet ให้ตรงนี้ด้วยนะคะ เกียร์นะคะ เป็นเกียร์ CVT 7 speed นะ เป็นแบบขั้นบันไดแบบนี้เลยนะคะ รถสวยทุกคันค่ะพี่ อ่ะเรามาดูด้านหลังกัน ห้องโดยสารด้านหลังก็กว้างขวางนั่งสบายมากๆเลยนะคะสำหรับตัว Altis เนี่ยใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะ อย่างลูกค้าลูกหมูเนี่ยนะคะวันนั้นนะ นั่งแท็กซี่คุณลุงมา บอกคุณลุงคุณลุงขับ Altis เนี่ยเลขไมล์เท่าไหร่ คุณลุงบอกว่าเลขไมล์ลุงอะเหรอ800,000กว่าแล้ว แต่ช่วงล่างนี่คือแบบยังดียังแน่นยังหนึบอยู่เลยนะ ลูกค้าก็เลยบอกว่าเออเนี่ยลุงว่าจะออกรถไปใช้เองสักคันหนึ่งมีแนะนำไหมลุงอยากได้ Altis บอกลุงมาดูได้เลย พอมาจอดหน้าบริษัทปุ๊บใช่ไหมคะพี่ๆคุณลุงเข้ามาดูรถเลย แล้วก็จองไว้เลยนะ ลุงบอกว่ารถที่นี่สวยมากนะคะ แล้วก็โครงสร้างเดิมแน่นอน ไม่ใช่รถแท็กซี่เอามาขายเป็นรถมือสองแน่นอนนะคะ คุณลุงการันตีให้แล้วขนาดนี้นะคะพี่ๆไม่เชื่อไม่ได้แล้วนะ อ่ะมาต่อกันที่คันนี้เลยนะคะคันนี้นะคะเป็น 1.6G เหมือนกันนะคะ ได้เป็นสีบรอนซ์เนาะส่วนมากในรถหน่วยงานนะคะ ส่วนมากจะเป็นสีบรอนซ์พี่ๆดูได้เลย นะส่วนมากจะเป็นสีบรอนซ์ทั้งหมดเลยนะคะ รถสวยรถ คือคุณภาพดีแน่นอน ไม่ต้องห่วงเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสีขาวกันบ้างดีกว่า สีขาวคันนี้นะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ชอบแบบขาวๆ clean clean นะแนะนำเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ คันนี้เนี่ยเป็นปี 19 เนาะเป็นปี 19 มันก็จะเป็นโฉม All New ใช่ไหมเบาะเนี่ยก็จะได้เป็น two-tone แบบนี้นะคะพวงมาลัย multifunction นะคะ ตรงนี้นะคะ ก็สามารถเชื่อมต่อมือถือได้เหมือนเดิมเลยค่ะพี่ นะเชื่อมต่อมือถือได้เหมือนเดิม กุญแจ keyless ปุ่ม push start แอร์ออโต้นะคะเกียร์ออโต้แบบนี้เลย คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน แล้วด้านท้ายนะคะ ด้านท้ายของเขาเนี่ยด้านหลังเนี่ยถ้าเป็นตัวปี 18 นะคะเขาจะมีเป็นที่ชาร์จแบตให้ใช่ไหมพี่ๆ ตรงปี 19 นะคะ ตรงที่ชาร์จแบตเขาจะมีให้เป็นแอร์2จุดแบบนี้นะคะ เชื่อได้เลยว่านั่งแบบสบายๆนะคะ กว้างขวางนั่งสบายแน่นอนสำหรับคันนี้นะคะ คันนี้นะคะเป็นตัว Toyota Altis New 1.6G รถปี 2019 ไมล์49,000 โล คันนี้ราคาอยู่ที่ 510,000 ฟรีดาวน์ได้ค่ะพี่ เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ รถสวยทุกคันการันตีโครงสร้างให้นะคะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ พาไปดูเนาะ ขออนุญาตพาไปดูสีบรอนซ์หน้า All New กันบ้างนะสำหรับสีบรอนซ์หน้า All New นะคะ ก็จะมีคันนี้เลย นะสำหรับใครชอบสีบลอนด์เพราะว่ามันดูแลง่ายเนาะก็คันนี้ราคา 489,000 ไมล์ 93,000 พี่ๆรถปี 19 นะ 489,000 ค่ะ ฟรีดาวน์ได้แน่นอนนะคะ ด้านท้ายภายในคือเหมือนกันเลยค่ะพี่ รถสวยทุกคันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคันไหนนะคะ ทางเรามีแถมประกันเครื่องเกียร์ซ่อมศูนย์ให้ 1 ปีหรือ 20,000 โล น้ำมันให้เต็มถังวันรับรถ พร้อมประกันฉุกเฉินให้อีก 1 ปี คุ้มค่าคุ้มราคาแบบนี้พี่ๆไม่ควรพลาดแล้วนะคะ บอกเลยนะคะว่ามาซื้อ Altis ที่ลูกหมูไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ กลับกล้องนิดหนึ่งเนาะอ่ะนี่เลยนะคะคลัง Altis ที่เยอะที่สุดนี่ยังไม่นับโรง 3 กับสาขา 2 อีกนะ พี่ๆสีดำมีสีเทาดำสีขาวสีบรอนซ์สนใจสีไหนเป็นพิเศษรุ่นไหนปีอะไรโฉม minor change หรือโฉม all new สามารถทักหาลูกหมูได้เลยที่เบอร์ 0930698581 รายได้ 2 เท่าของค่างวดซื้อคนเดียวจบเลยค่ะ พนักงานประจำรับเงินผ่านบัญชีมีประกันสังคมมีสลิปเงินเดือนหรือหนังสือรับรองเงินเดือนนะคะข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะ สำหรับใครที่อาชีพไม่ชัดเจนแต่มีบัตรเครดิตสามารถใช้บัตรประชาชนใบเดียวนะคะ ซื้อได้จบเลย แต่บัตรเครดิตต้องขอใช้งานมาแล้ว 1 ปีขึ้นไปนะพี่ๆนะ สามารถทักหาลูกหมูได้เลยนะคะ ส่วนอาชีพอื่นๆ ขอเอกสารยืนยันรายได้ชัดเจนรายได้2เท่าของค่างวดไม่ติดแบล็คลิสต์ไม่ติดบูโรทักหาลูกหมูได้เลยนะคะ วันนี้ลูกหมูขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ